ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เปแอสเชพร้อมทุ่มงบล่าตัวแรชฟอร์ดเสริมแนวรุก สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมทุ่มเงิน 75 ล้านยูโรเพื่อล่าตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมแนวรุกแรชฟอร์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับทัพปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ด้วยการซัดไปแล้ว 18 ประตูพร้อมกับทำอีก 6 แอสซิสต์ซึ่งผลงานดังกล่าวได้สร้างความประทับใจให้กับทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าแรชฟอร์ดมีสัญญาปัจจุบันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนถึงปี 2024 และเปแอสเชก็พร้อมที่จะทุ่มเงินกว่า 75 ล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้ อย่างไรก็ตามทีมดังจากกรุงปารีสจะทำการควักเงินดังกล่าวเพื่อล่าตัวแรชฟอร์ดก็ต่อเมื่อดาวดังประจำทีมอย่างลีโอเนลเมสซี่เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเริ่มคิดที่จะไม่ขายเพราะถ้าขายตอนมีแชมป์จะได้เงินเยอะกว่ามีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เริ่มมีความลังเลในการที่จะขายทีมเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่ามูลค่าของทีมปีศาจแดงอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหากเอริกเทนฮากพาทีมคว้าแชมป์ได้ตอนนี้โจเอลเกลเซอร์และอัฟฟานเกลเซอร์ยังคงต้องการที่จะเก็บทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ก่อนนะครับถ้าพวกเขาทำได้ในขณะที่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆคิดว่ามันเป็นเวลาที่ดีที่จะขายทีมนี้แล้วซึ่งจะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดแต่จะขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่ได้รับอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์ต้องการเงินทั้งหมด 8,000 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 322,000 ล้านบาทเลยทีเดียวและจะไม่มีการลดราคาแม้แต่บาทเดียวตามรายงานจากสื่อในอังกฤษระบุอีกว่าตระกูลเกลเซอร์มีความลังเลในการขายทีมในตอนนี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเอริกเทนฮากจ้องคว้าบันเบเด้เติมกลางผีแท็บลอยแดนกระทิงกระพือข่าวเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้เฟเดริโกบันเบเด้กองกลางของเรอัลมาดริดระหว่างเปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนคว้าตัวกองหน้าตัวเป้าเมื่อฤดูกาลนี้จบลงรวมถึงมิดฟิลด์ตัวกลางอีกอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมแม้ว่ามีข่าวกับกองกลางมากมายหลายคนก่อนหน้านี้โดยเฉพาะแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนว่ายูไนเต็ดอาจมองไปยังเป้าหมายอื่นโดยมีรายงานอ้างว่าบันเบเด้กลายมาเป็นเป้าหมายสำคัญที่เอริกเทนฮากอยากนำตัวมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาล 2023-2024 บันเบเด้ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมานับตั้งแต่กลับมาจากช่วยอุรุกวัยลงสนามในศึกฟุตบอลโลก 2022 อย่างไรก็ดีถือว่าปีนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งโดยซัดไปแล้ว 8 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 29 นัดรวมทุกรายการให้กับราชันชุดขาวมิดฟิลด์จากแดนลาตินต่อสัญญาใหม่เมื่อปี 2021 ซึ่งสัญญาของเขาจะหมดอายุในปี 2027 ทำให้แผนการกระชากตัวของปีศาจแดงนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายดายนัก มีการระบุด้วยว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอประมาณ 80 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ฟลอเรนติโน เปเรส ประธานมาดริดได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับมา ซาฮาแนะเบลลิงแฮมย้ายมาแมนยูมีอนาคตกว่าลิเวอร์พูล หลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำให้จูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์ให้ย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงจะมีอนาคตและรายได้มากกว่าไปลิเวอร์พูล จูดเบลลิงแฮมกองกลางวัย 19 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดเป็น 2 ทีมเต็งที่อยากได้ตัวไปร่วมทีม แต่ทางด้านของหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของปีศาจแดงได้ออกมาแนะนำให้จูดเบลลิงแฮมย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีกับตัวเขามากกว่าที่จะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นเรื่องปกติที่เขาจะได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆ เขาอายุยังน้อยและมีฝีเท้าดี ซึ่งในฐานะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมบอกได้ว่าทีมนี้เหมาะกับเขา และจะทำให้เขาเติบโตได้มากขึ้น มีเงื่อนไขบางอย่างเกี่ยวกับค่าตัวและค่าเหนื่อย ดังนั้นเอเย่นของเขาต้องคิดถึงเรื่องนี้ และเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ ดังนั้นเขาควรเลือกทางที่ถูกต้องของตัวเอง ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่น่าตื่นเต้นสำหรับเบลลิงแฮมทั้งเรื่องของการเล่นและด้านการเงิน ซึ่งผมคิดว่าทีมปีศาจแดงเหมาะกับเขามากกว่าทีมอื่นๆ ที่ให้ความสนใจในตัวเขาหลุยส์ซาฮากล่าวโตมากับตำแหน่งนี้ เอริกเทนฮากพูดถึงการส่งลินเดเลิฟเล่นมิดฟิลด์ตัวรับกุนซือปีศาจแดงเปิดเผยว่ากองหลังสวีดิชเป็นหนึ่งในทางเลือกขยับเล่นมิดฟิลด์ซึ่งนักเตะเคยเล่นมาในอดีต เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงโอกาสในการขยับวิกเตอร์ลินเดเลิฟไปเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับกองหลังทีมชาติสวีเดนได้ตกเป็นตัวเลือกอันดับรองจากราฟาเอลวารานและลิซานโดมาติเนสที่จับคู่ในแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งทำให้โอกาสการลงสนามของเขาน้อยลงไปจากฤดูกาลก่อน ในเกมล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 2-0 ทางลินเดเลิฟถูกส่งลงสนามมาในช่วง 10 นาทีสุดท้าย และเล่นในตำแหน่งของคาเซมิโร่ซึ่งเอริกเทนฮากชี้ว่านักเตะมีศักยภาพหากทีมต้องการ และเคยลงเล่นในบทบาทนี้มาแล้วสมัยที่อยู่ในทีมเยาวชนของเบนฟิก้า ลินเดเลิฟได้รับการสอนตำแหน่งหมายเลข 6 ในฐานะมิดฟิลด์คุมเกมที่เบนฟิก้า ดังนั้นผมรู้ว่าเขาสามารถทำได้ และเราพยายามทำมันมาแล้วในสนามซ้อมก่อนหน้านี้ และบางทีอาจลองไปแล้ว1เกม แต่ถึงอย่างนั้นผมยังต้องการให้เซนเตอร์ฮาล์ฟของผม บางครั้งลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อที่เราสามารถสร้าง dynamic ที่แตกต่างออกไปได้ ดังนั้นมันคือการสร้าง dynamic มากขึ้นในทีม ทั้งนี้ลินเดเลิฟอาจได้ลงเล่นในบทบาทนี้อีกครั้งในอนาคต หลังจากพวกเขาขาดมิดฟิลด์อย่างคริสเตียนอีริกเซน สกอตแม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟันเดเบกที่ต่างก็บาดเจ็บนะครับในช่วงที่ทีมต้องเจอโปรแกรมชุกในช่วง 1-2 เดือนต่อจากนี้ เอริกเทนฮากกล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound.